สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัชชา งอยภูธร รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์ห้าสี่แปดแปดแปด วันนี้จะมาอธิบายวงจร A L U หนึ่ง บิตค่ะ โดยวงจรจะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วน ในส่วนแรกจะเป็น A L U opcode เป็นส่วนที่รับและส่งโค้ดออกไปทำงานในส่วนต่างๆ ของวงจร โดยจะรับค่ามา สาม บิต และส่งค่าออกไป หก บิต จากนั้นผลลัพธ์จะเป็นไปตามที่กำหนดคือ หนึ่ง Full Adder รับค่ามา สาม บิต คือ ศูนย์ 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 ส่งออกไป หก บิต คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง Subtractor รับค่ามา สาม บิต คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ส่งออกไป หก บิต คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม AND Gate รับค่ามา สาม บิต คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ส่งออกไป หก บิต คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์ สี่ OR Gate รับค่ามา สาม บิต คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ส่งออกไป หก บิต คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า Exclusive OR Gate รับค่ามา สาม บิต คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ส่งออกไป หก บิต คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์ และสุดท้าย NOR Gate รับค่ามา สาม บิต คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ส่งออกไป หก บิต คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ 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 หากค่าไม่เป็นไปตามที่กำหนดจะมีการ default เป็น X ทั้งหมด หก บิต ส่วนที่ สอง จะเป็นส่วนของ Mux สอง to หนึ่ง เป็นส่วนที่จะเลือกการทำงานของ gate นั้นๆ ว่าจะใช้ one complement หรือ two complement โดยถ้าเป็น one complement บิตสุดท้ายจะเป็น ศูนย์ แต่หากเป็น two complement บิตสุดท้ายจะเป็น หนึ่ง โดยมี input คือ ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ select โดย select จะได้ค่ามาจาก opcode และ output คือ out สอง หนึ่ง ส่วนที่ สาม จะเป็นส่วนของ mux สาม to หนึ่ง โดยที่ส่วนนี้จะเป็นส่วนของการบอกเพิ่มในวงจร โดยที่ full adder จะเพิ่มตัว cin เข้าไป และ subtractor จะบวก หนึ่ง เข้าไป ส่วน gate ตัวอื่นจะเป็น xx หรือ don't care เนื่องจากไม่มีการบวกเพิ่มเข้าไป โดยมี input คือ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม และ select สอง ตัว ซึ่งได้มาจาก opcode เช่นเดียวกับ mux สอง to หนึ่ง และมี output คือ out สาม หนึ่ง และมีเน็ตเชื่อมต่อระหว่าง gate คือ out สาม หนึ่ง หนึ่ง ในส่วนถัดมาจะเป็นส่วนของวงจร full adder ซึ่งจะนำมาทำทั้ง full adder และ subtractor โดยจะนำผลลัพธ์ของทั้งสองมาคำนวณร่วมกับ gate อื่นๆ โดยที่จะมี input คือ A B และ C in ซึ่ง C in ได้มาจากการเลือกของ mux สาม to หนึ่ง และ output คือ sum และ cout ส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของ mux ห้า to หนึ่ง เป็นส่วนที่จะเอาผลลัพธ์ของส่วนต่างๆ มาคำนวณ และแสดงผลออกทาง result มี input คือ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ไอ สี่ ไอ ห้า select หนึ่ง select สอง และ select สาม โดย select ทั้ง สาม ตัวได้มาจาก opcode เช่นเดียวกันกับ mux สอง to หนึ่ง และ mux สาม to หนึ่ง มี output คือ out สาม หนึ่ง และมีเน็ตเชื่อมต่อระหว่าง gate คือ W out หนึ่ง W out สอง และ W out สาม การทำงานของ A L U หนึ่ง บิต จะมี Input คือ A B C in I หนึ่ง I สอง Opcode สาม บิต และมี Output คือ Cout และ Result หก บิต มีสายเชื่อมระหว่างเกตคือ not A not B out สอง หนึ่ง และ out สาม หนึ่ง AND gate OR gate Exclusive OR gate และ W full โดยส่วนแรกจะเป็นส่วนของชุดคำสั่งคือ หนึ่ง เปลี่ยนใช้ not A และ not B เป็น not gate สอง AND gate เป็นผลลัพธ์ระหว่าง A AND กับ out สอง หนึ่ง สาม OR gate เป็นผลลัพธ์ระหว่าง A OR กับ out สอง หนึ่ง สี่ Exclusive OR gate เป็นผลลัพธ์ระหว่าง A Exclusive OR กับ out สอง หนึ่ง และในโค้ดส่วนถัดมาเป็นส่วนที่รับค่า opcode และส่งออกไปที่ out A L U ถัดมาเป็นส่วนของ full adder โดยกำหนดให้ output มีค่าตรงกันคือ W full และ cout Input มีค่าตรงกันคือ A out สอง หนึ่ง และ out สาม หนึ่ง โค้ดส่วนสุดท้ายเป็นส่วนของการแสดงค่าจาก mux โดย mux สอง หนึ่ง มี Input ที่ตรงกันคือ B not B และ out A L U ตัวที่ ศูนย์ Output ที่ตรงกันคือ out สอง หนึ่ง โดย mux สาม หนึ่ง มี Input ที่ตรงกันคือ I หนึ่ง I สอง C in out A L U ตัวที่ ศูนย์ และตัวที่ หนึ่ง Output ที่ตรงกันคือ out สาม หนึ่ง และใน mux ห้า to หนึ่ง มี Input ที่ตรงกันคือ W full ใน full adder AND gate OR gate Exclusive OR gate not A และ out A L U ตัวที่ ห้า ตัวที่ สี่ ตัวที่ สาม และ Output ที่ตรงกันคือ Result การทำงานคือ mux ห้า จะดึง Input ที่เป็น Output ของส่วนต่างๆ มารวมกันและแสดงผลออกทาง Result